1 2 3แอนแอน วาบ โอ้โห ผลไม้สด ผลไม้สด ส่งมาจาก ไปรษณีย์ไทยครับ แต่ว่าก่อนถึงไปรษณีย์ไทยเนี่ย ก็คือ มาจากเกษตรกรครับ นี่ผมอ่านให้ฟัง มาจากสวนชื่อ สวนวุฒิพัฒน์ 48/1 หมู่ 4 ตำบลพัฒนานิคม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นี่ครับ จะเห็นว่าผลไม้ของพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ย ไม่ว่าอยู่ที่แห่งหนตำบลใด เราสามารถส่งผ่านออนไลน์ครับ มีไปรษณีย์ไทยขนส่ง ทั่วประเทศไทยเลยครับ วันนี้ สินค้านะครับของพี่น้องเกษตรกรมาถึงผมแล้วครับ ผมอยู่ที่นนทบุรี นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดดูพร้อมกันเลยว่า ข้างในกล่องที่แบบหนักๆเนี่ยมันคืออะไร มันลุ้นพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ นี่ ผมแง้มดูก่อนดีกว่า นี่เพราะว่ามันได้กลิ่นครับ เป็นทุเรียนหรือเปล่าครับ โอ้โหไม่ใช่ เดี๋ยวขอดมหน่อยขอดมหน่อยขอพิสูจน์ทราบหน่อย
ไข่นกกระทา
โอ้โห หอมมากครับ หอมมากครับ
Okay.
นี่ผมเปิดแบบง่ายๆนะเพื่อความรวดเร็ว หวังว่ามีดคงไม่บาดแล้วครับ <laughs> นี่ครับ จัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยครับ อยู่ที่ไหนก็ส่งได้ครับ เดี๋ยวดูพร้อมกันผลไม้สด ผมทราบว่าเขามีราคาพิเศษครับ ไปรษณีย์เขามีราคาพิเศษให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย 1 2 3แอนแอน วาบโอ้โห ที่มีกลิ่นนี่คือมะม่วงครับมะม่วงเดี๋ยวดูมะม่วงก่อนลูกเนี้ย สวยมากเลยครับ นี่
มันมีจดหมายด้วย
โอ้โห หอมมากๆครับ เห็นไหมฮะเยี่ยมเลย เนี่ยครับมะม่วงครับ
พัน
นี่
พันอะไรอ่ะ
พันอันนี้ก็เรียก R2 E2 แน่นอนครับ
ส่งหุ่น
Okay.
แล้วก็เขามีถุงนี่เพื่อป้องกันบอบช้ำนะ
ยนต์มาเนี่ย
ฮะเวลาสุกเยอะๆเนี่ยนะฮะ ก็แพคเกจจิ้งดีทีเดียวครับ ต่อไปครับ เป็น อะไรอีกเดี๋ยว ไอ้นี่มะม่วงอีกอย่างหนึ่งครับ มะม่วงน้ำดอกไม้มัน สุกจากต้นนี่ลายมือเกษตรกรเลยครับ มะม่วงน้ำดอกไม้มันสุกจากต้น
ตูดเหลือง
ตูดเหลืองก็อ่านว่าตูดเหลืองครับอุตส่าห์ไม่อ่านอ่านว่าตูดเหลือง ทานแบบกรอบนอกนุ่มในครับนี่ครับน้ำดอกไม้มัน นะครับ นี่ครับ เป็นมะม่วงไทยๆเราเนี่ยแหละครับ แล้วสิ่งที่เป็นไฮไลท์เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีมะม่วงอะไรอีกบ้างครับ นอกจากมะม่วงอ๋อนี่ลูกจิ๋วเลยครับ ผมว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรเอ่ยโอ้นี่มีชื่อแน่นอน นี่เกษตรกรคนนี้ละเอียดดีมากครับ ผมไม่รู้จัก ก็เขียนชื่อมาให้อ้าวช่วยอ่านหน่อยครับตากล้อง
มะม่วงหงหลง
มะม่วงหงหลงครับ สามารถทานได้เลยอะไรเนี่ย
แถมจ้า
แถมจ้าโอ้โหนี่ของแถมของแถมมะม่วง
หอม
อะไรนะ
เอาเสียบไว้ด้วยหงหลง
หงหลง ดูว่าหลงมานี่หอมป่ะ โอ้หอมมากกลิ่นหอมดีมากครับ
ใส่ไว้จะได้ไม่ลืม
โอ้นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเอ้ายังไม่หมดครับ นี่พันธุ์อะไรอีกแล้วเนี่ย
มีกระดาษร่วง
โอ้โหมีกระดาษไหมเนี่ยกระดาษบอกไหมเนี่ย
กระดาษมันร่วง
ซ้ำ
ไม่ใช่อันนี้
นี่
เดี๋ยวนะ
นี่หงหลง
หงหลง
อันนั้นไม่หลง
<laughs> อาจจะเป็นน้ำดอกไม้มันแต่ยังไม่สุกจากต้นหรือเปล่า เดี๋ยวนี่นู่นมีกระดาษอยู่ครับนี่ผู้ช่วยผม ชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
<laughs> ช่วยอ่านหน่อย นี่
โหยาว
อีกสายพันธุ์หนึ่งครับมะม่วงยู่เหวินหรือแดงจักรพรรดิ
อือหือ
เป็นมะม่วง ทานสุกทิ้งไว้ ในทิ้งไว้อะไรครับช่วยอ่านหน่อย
อะไรวะเนี่ย
ทิ้งไว้ให้สุกงอมๆ
ให้สุกงอมงอม ผิว
ผิวเหี่ยวๆจะหวานมาก
เหี่ยวเหี่ยว อืมต้องเหี่ยว
เนื้อละเอียดต้องเหี่ยวหน่อยนะ
<laughs> ต้องอายุมาก
<laughs> กลิ่นหอมเฉพาะตัว
เออ หอมจริง
ทานฮะอะไรนะ ทานห้ามไม่อร่อยกินยางจะแรงอ๋อ
พอแล้วมั้ง
ๆ อ๋อ
ทานห้ามไม่ใช่ทานห้าม
ทานหาม
คือถ้าสุกไม่ดีเนี่ยมันกลิ่นยางจะแรงครับ โอเคครับ
สายตาพอๆกับพันเลย
สุดยอด ผมชอบใจมากผมไม่นึกว่าเกษตรกรเรานี่จะละเอียดพิถีพิถัน
นี่ นี่
บอกฝอยบอกสรรพคุณมาด้วยนะครับมะม่วงแต่ละอย่างเนี่ยยังมีอีกนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆอันนั้นอ่านแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ที่เป็นไฮไลท์เนี่ยเขาบอกว่าจะส่งมาให้ผม ทานก็คือนี่ครับ
อันไหนว่าจักรพรรดิ
กำลังดูจับสรรพคุณว่าฝรั่งเนี่ย
นี่นี่นี่หยิบมาจากตรงเพราะว่า
ยี่ห้ออะไร นี่ครับนี่โอ้โหลูกยักษ์เลยรู้จักไหมนี่คืออะไร
ละมุด
Okay.
ละมุดครับละมุด เป็นละมุด
อัน
ยักษ์หรือเปล่าเนี่ยมันลูกใหญ่เห็นไหมฮะ
ละมุดวัง
เป็นรูปหัวใจเลยนะเนี่ยดูดีๆเป็นรูปหัวใจเห็นไหมครับ เป็นรูปหัวใจนี่ดูให้ดีนะถ้าไม่เป็นหัวใจก็ดูให้เป็นหัวใจ
มุด เข้าใจคนกิน
คือผมก็จะว่ามีชื่ออยู่นะแต่ว่าเวลาผมจำกัดผม เช่าเวลาถ่ายทอดสดอยู่นะครับเวลาจำกัดหาไม่เจอแล้ว
พอละ เดี๋ยวรู้แล้วจะแจ้งให้ทราบ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวแจ้งให้ทราบภายหลังนะฮะดูกล่องอย่าสายมากครับเดี๋ยวคุณผู้ชมเวียนหัว นี่ครับประมาณนี้ในกล่องนี่ นับมูลค่าแล้วมหาศาลเลยครับราคานี่อาจจะไม่เท่าไหร่แต่มูลค่าทางจิตใจเนี่ยเหลือล้นจริงๆครับน้ำใจจากพี่น้องเกษตรกรไทยนะฮะ
กล้องกิติมศักดิ์นะเว้ย
ข้อนี่ครับ
ชอบค่ะตรงเหี่ยวๆแล้วยิ่งหวาน
ฝรั่ง คือดูรูปพรรณสันฐานเนี่ยเป็นฝรั่ง หงเป่าซือ เป็นฝรั่งหงเป่าซือเพราะว่าผมทราบว่าเขาปลูกฝรั่งนี้ 3,000 ต้น 3,000 ต้นต้อง3 นิ้ว ยก3 นิ้วคือ 3,000 ต้นนี่ฮะ
Okay.
หงเป่าซือเขาเป็นแพ็กเกจจิ้งอย่างสวยคือเรียกว่า ถูกใจผู้บริโภคที่เป็นคนเมืองกรุงเลยแล้วครับเนี่ย คนกรุงชอบแบบนี้แพ็กเกจจิ้งแบบนี้ นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะพากันดูว่าข้างในมันแดงจริงหรือเปล่าเห็นก็บอกว่าเป็นฝรั่งไส้แดง นี่ครับไม่รู้พันธุ์ใหม่หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยว ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเดี๋ยวผมค่อยโพสต์บอกตอนท้ายก็แล้วกันว่าเป็นหงเป่าซือหงเป่าซือหรือพันธุ์อื่นหรือเปล่านะครับ เอาตามนี้นะครับ เอาลูกไหนก่อนดีครับ ผ่าดูก่อนครับ นี่ครับ ผมขออนุญาตไปล้างก่อนได้ไหมครับเนี่ย
Okay.
<laughs> เขานอกจากมีไอห่อกันกระแทกนะเขายังมีไอเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ เป็นพลาสติกที่หุ้มฟอยล์
แลบแลบ
แรปอ๋อหุ้มอาหารนะครับ คือน่าจะป้องกันในการขนส่งนะครับ นี่ครับน้ำหนักประมาณนี้ผมได้ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับ
ตอนแรกว่าจะล้างลูกเดียวแต่กลัวไม่พอกันครับ <laughs> เพราะว่าสมาชิกหลายคนก็เลยล้างมาอีกลูกนึงนะครับก็คือลูกเนี้ยแต่ผมดูรูปทรงสันฐานแล้วไม่เหมือนกันลูกเนี้ยผมจำได้ว่าเป็นฝรั่งหงเป่าสือหงเป่าซือนี่แหละผมอาจจะออกเสียงผิดส่วนพันธุ์เนี้ยอาจจะเป็นพันธุ์ใหม่เพราะผมดูแล้ว ผมไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมหาชื่ออีกทีถ้าเจอเนี่ยผมจะบอกนะเดี๋ยวผมจะลองผ่าให้ดูแล้วกันทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับ 1 2 3มา โหมันสุก มากไปนิดหนึ่ง
แดงจริงด้วย
โอ้โห
ชมพู
นี่ครับปิ๊งเลย ไม่ใช่ Pink Lady นะ pink guava ครับฝรั่งไส้แดงฝรั่งสีชมพูนี่ครับ
พิงกูว่า
นี่ครับโอ้โห pink guava เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่คือผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับโชว์เลย นี
โค่
ครับ
โคมันว่า
เมล็ดน้อยครับ เนื้อเป็นสีชมพูสีแดงแล้วก็สีชมพูครับข้างนอกเขียวนิดหน่อยขาวนิดหน่อยครับ เอาละครับขอเทียบกันหน่อยเทียบสีหน่อยนะเอาผ่าตรงๆกันอย่างนี้เลย
ชื่อเดียว
ดูว่าอันไหนจะแดงกว่า อันไหนจะอร่อยฝ่าครับนี่ครับโอ้โห ความสวยสดนี่ไม่แพ้กันเลยครับ สีสันนะ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ สวยไหมครับ
นะครับเสร็จแล้วครับ
สวยไหมครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปัดหัวตรงนี้นิดหน่อย เอากันเนี่ยง่ายๆครับ รู้สึกจะสุกไปนิดนึงครับ อาจจะการเดินทางนะครับ ส่งมาเมื่อวานนะครับเพิ่งมาถึงวันนี้ นี่ครับ นี่ครับ แต่ชอบที่ว่าเมล็ดมันน้อยครับ ส่วนรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวต้องชิมกัน เดี๋ยวลูกๆมาชิมฝรั่งก่อนได้ไหมคะ มาเลยมาเลย ไม่เป็นไรไม่ได้มาเลย หน่อย
อร่อยดีค่ะ
ครับ แล้วน้องน่าดีครับสัมภาษณ์หน่อย
น่ารักนะ
รสชาติละมุนดีค่ะ
ฮะโอ้โห รสชาติยังไงนะลูก
ละมุนค่ะ
ละมุนเลยเหรอ โอ้โห เพิ่งได้ยินคำนี้
เด็กรุ่นใหม่
สุดยอด สุดยอด รสชาติละมุนครับ
ใช่ไหมหวานแบบละมุนกลมกล่อม
อร่อยไหม ครับ เราขอบคุณ นางแบบ สองคนครับ หนูสองคนโตขึ้นก็บอกว่าเขาจะเป็นคนดีคนเก่ง แล้วก็เป็นอะไรอีกครับลูก ลูกอยากเป็นอะไร
อยากเป็นดาราค่ะ
อยากเป็นดาราครับ ขอได้เป็นสมใจนะ กินฝรั่งแล้วสวยรู้ป่ะ <laughs> แล้วนาดีอยากเป็นอะไรครับโตขึ้น
ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ โอเค เพราะว่า เรื่องของอนาคต แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเขาก็จะรู้แล้วว่าอนาคตเขาอยากเป็นอะไร
ครับ
แต่วันนี้เขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทย ในการรีวิวฝรั่ง วันนี้อร่อยไหมครับ ย้ำอีกที
อร่อยค่ะ
ขอย้ำเสียงดังอีกที
อร่อยค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ